เราเคยได้ยินเรื่องแบ่งโลก โลก6อายตนะ6โลก7วิญญาณฐิติ7โลก8โลกธรรม8พวกนี้ก็เป็นโลกทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าโลกเหล่านี้เนี่ยเราไม่ตรัสรู้แล้วเนี่ย เรานี่แหละจึงเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เพราะมาเคยถามตัวเองบ่อยๆเนี่ยเอ๊ะเราสงสารตัวเองจริงๆไหม หวังความพ้นทุกข์ให้แก่ตัวเองจริงๆไหมถ้าหากว่าเราหวังความพ้นทุกข์จริงๆเอ๊ะแล้วทำไมเราจึงกล้าคิดชั่ว กล้าพูดในสิ่งที่ไม่ดีไม่เกิดประโยชน์ อย่างเช่นวจีทุจริตเราก็พูดบ่อยเช่นเพ้อเจ้อนะ คุยเรื่องไม่เกิดประโยชน์เลยอ่ะ พูดไปอย่างนั้นเลยสนุกสนุกขำๆตลกตลกไปอย่างนั้นเลย เสร็จแล้วก็รู้เอ๊ะนี่ สร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้ทั้งนั้นเลย นั้นเรานี่จึงเป็นคนที่น่าสงสารมากเพราะเราทำเหตุแห่งความทุกข์ให้กับตัวเอง ในขณะเดียวกันนั้นถ้าหากว่าเราไม่ตื่นตัวไม่ตื่นภัยที่จะศึกษาในเรื่องของโลก ให้แทงตลอดโลกเราจะไม่ทำถึงที่สุดแห่งโลกเราก็จะเป็นไปตามโลกหมุนไปตามโลกคือโลกธรรม วันนี้สุขพรุ่งนี้ก็ทุกข์ หรือว่าเอาเป็นชั่วโมงก็ได้นะชั่วโมงนี้ยิ้มอีกชั่วโมงหนึ่งก็บูดละอีกชั่วโมงหนึ่งก็ใช้หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปมันก็เป็นไปตามโลกสับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป